ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ หนูจะสอบถามอย่างนี้ค่ะ มันมันตอนแรกหนูเข้าใจว่าตัวเองเป็น เป็นสิว แต่มันไม่ใช่สิว มันเป็นเชื้อราค่ะ หนูจะแก้ยังไงได้อะคะเพราะว่าหนูรักษามา รักษาคือตอนแรก อ่า คิดว่าเป็นสิวก็ใช้น้ำน้ำในตัวทาทา แล้วมันไม่ใช่ แล้วลูกสาวก็เลยเอายาทาเชื้อรามาทาให้ มันยุบค่ะ แต่ว่า แต่ว่ามันก็กลับมาเป็นอีกอะค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ หนูจะสอบถามอย่างนี้ค่ะ มันมันตอนแรกหนูเข้าใจว่าตัวเองเป็น เป็นสิว แต่มันไม่ใช่สิว มันเป็นเชื้อราค่ะ หนูจะแก้ยังไงได้อะคะเพราะว่าหนูรักษามา รักษาคือตอนแรก อ่า คิดว่าเป็นสิวก็ใช้น้ำน้ำในตัวทาทา แล้วมันไม่ใช่ แล้วลูกสาวก็เลยเอายาทาเชื้อรามาทาให้ มันยุบค่ะ แต่ว่า แต่ว่ามันก็กลับมาเป็นอีกอะค่ะ
อ๋อ น้องนานามีปัญหาเรื่องเรื่องสุขภาพ
ตรงข้างหลังนี่ด้วยค่ะ เป็นเต็มเลยค่ะ
นะคะ อ๋อ
อ๋อ อาจจะปะทุนะคะ อาจจะเป็นช่วงปะทุ
ใช่
งั้น
คือ
ไม่ต้องกังวลใจนะคะ
ก็ขอก่อน
ก่อนอื่นไม่ต้องกังวลใจค่ะน้องนานา จากนั้นเราก็ถอนพิษไปนะคะ เดี๋ยวมีพี่น้องจะ
ค่ะหนูก็ถอนพิษค่ะ อย่างนี้ค่ะคือคือหนูมาใช้แชมพู
มีพี่น้องท่านไหนจะช่วย
ตอนแรกอ่ะ ใช้แชมพูเอ่อแชมพูถ่านนะคะ ก็ก็ใช้ไปเหมือนหมดหนึ่งขวด แล้วพอมาขวดที่สองอะค่ะ ลูกสาวก็เป็นค่ะ ลูกสาวอายุเก้าขวบ มาใช้ขวดที่สองแล้วมันมันขึ้นอย่างนี้อะค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ แล้ว เอ่อลูกสาวคนที่สองเอ่อคนลูกสาวเก้าขวบเนี่ยค่ะเขาก็เป็นเหมือนคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมาเต็มเหมือนกันแล้วแล้วเราก็บอกอุ้ยเป็นสิวหรือเปล่าเก้าขวบคงไม่ใช่อ่ะอ่ะก็ลองทาดู เอาน้ำน้ำในตัวให้น้องทา ทามันก็ไม่ยุบนะไม่หาย แล้วคราวนี้ พี่สาวของลูกสาวอะค่ะลูกสาวคนรองเขาก็เอาเอายาทาเอ่อเกี่ยวกับ เชื้อราค่ะ ทาให้ของลูกสาวยุบค่ะแต่คุณแม่ยังไม่กล้าทา คุณแม่ก็ไม่แบบ ไม่มั่นใจเพราะคุณแม่มั่นใจของตัวเองมากว่า <laughs> เอาน้ำในตัวทาทาแต่มันมันยังไม่หายอะค่ะ
อ๋อเร่งผลนะคะ อาจจะเร่งผลใจเย็นๆนะคะ
ใช
เป็
่
ทำไปเรื่อยๆปรับสมดุล
นเป็นเดือนนี้เดือนนี้เดือนที่เดือนนี้เป็นเดือนที่สองแล้วอะค่ะเดือนที่สองแปลว่าเต็มเดือนแล้วอะค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมีพี่น้องจะน้องปิ่นจะช่วยใช่ไหมคะเชิญเชิญน้องปิ่น
ค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะปิ่นคำเพียรเพชรนะคะจากประเทศมาเลเซียค่ะ ขอขอโอกาส คุณนานาแลกเปลี่ยนนะคะก็คือประเด็นที่พูดถึงว่ามีผื่นหรือว่ามีสิว ปกติปิ่นเป็นคนที่ไม่มีสิวหรือว่าผื่นอะไรขึ้นนะคะแต่จะมีเป็นบางช่วงสังเกตตัวเองหลังจากที่เราได้มาเรียนรู้การเป็นหมอดูแลตัวเองเรื่องสมดุลร้อนเย็นอะไรนี่นะคะ ก็มาสังเกตตัวเองเวลาบางครั้งมันจะมีขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
ก็จะจะสังเกตเห็นว่าช่วงที่เราไปทานอะไรที่มันเป็นร้อนร้อนหรือว่ามีไขมันเยอะ มันก็จะขึ้นมาแล้วพอเราไปทำการปรับสมดุลถอนพิษทานอาหารที่หมวดไขมันน้อยน้อยน้อยอะค่ะหรือว่ารสจัดอะไรปกติโดยหลักเราก็ไม่ไม่ค่อยจะทานรสจัดนะคะแต่ว่าจะเป็นบางครั้งมันจะมีตกไปทางริดร้อนอะไรเงี้ย ปิ่นก็จะมีอาการประมาณนี้ค่ะมันก็จะมีขึ้นมาบ้างแล้วมันก็จะหน้าเราหน้าเราเนี่ยจากที่เนียนๆเนี่ยเขาก็จะสักๆขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วพอเราปรับพฤติกรรมเราได้เพิ่มฤทธิ์เย็นเข้าไปเงี้ยไอ้ไอ้พวกร้อนๆอ่ะไอ้ผื่นนี่เนี่ยเขาก็จะเนียนลงยุบลงอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็ตรงกับที่อาจารย์ท่านได้สอนเนาะท่านก็พูดหรือว่าตอบคำถามไว้หลายหลายเคสเหมือนกันนะคะก็ก็คือความร้อนเนี่ยมันมันไปทำให้ มีผื่นขึ้นมามันดันขึ้นมาค่ะ ค่ะอันนี้ก็แลกเปลี่ยนคุณนานานะคะก่อนที่จะได้ไปเรื่องลดกิเลสรักษาโรคต่อค่ะมีพี่พี่ต้อมจะเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าพี่น้องท่านไหน
ค่ะ
ผมขอเสริมนิดนึงแล้วกันครับ กับพระอาจารย์อาจารย์ครับท่านอาจารย์ครับเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านเจริญธรรมคุณนานาพี่นานาครับพี่นานาแบบนี้ คือตะกี้ผมจับได้ว่าพี่นานาไม่มีความกล้าในการใช้แต่ลูกทาแล้วหายนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราเชื่อมั่นในปัสสาวะน้ำสมุนไพรในตัวเราดีแล้ว แต่จริงๆแล้วมันก็มีบททดสอบอย่างหนึ่งว่าบางทีบางอย่างเราก็ต้องใช้แพทย์แผนปัจจุบันผสม ค้าเข้ากันด้วยนะครับเราก็มีวิธีการดูแลตัวเองอย่างปฏิบัติยาเก้าเม็ดอยู่แล้วแต่ความกลัวกับความกล้าที่จะไม่ปรับสมดุลร้อนเย็นเนี่ยเราต้องกล้าปรับลองดู เราดูพฤติกรรมเพราะบางทีเชื้อรามก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อาจจะต้องใช้ยาช่วยบ้างก็ได้เพราะว่าพี่นานายังยังไม่ได้เชื่อชัดในหลักการแบบนี้หรือหลักปฏิบัติที่เท่านี้แต่กุศลมันเกิดได้เท่านั้นเราต้องยินดีแล้วเราก็ต้องยินดีจะใช้ก็ได้หรือว่าจะลองทดสอบแบบนี้ไปก่อนก็ได้ถ้า รู้แล้วว่าทดสอบอย่างพี่วิธีนะของพี่นานาแล้วไม่ดีขึ้นอาจจะไปลองของลูกสาวดูก็ได้ทาแล้วเราไม่ได้ใช้ต่อเราก็ดูได้ว่าหลักการเราค่อยๆพิจารณาดูว่าไอ้ที่เราใช้มันเกิดจากอะไรไอ้ที่มันหายเพราะอะไร แต่สำคัญแล้วเนี่ยถ้าเราจะกล้าเราก็ใช้หรือเราไม่ลองเราก็ตั้งใจที่จะไม่ต้องไปกังวลอะไรกล้าลองวิธีนี้เลยจะปรับสมดุลร้อนเย็นไปหรือใช้ปัสสาวะ หรือจะลองอีกก็กล้าไปลองปรับลองปรับเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลานะครับสำคัญและพี่นานาต้องสบายใจ
ค่ะ
ใจเท่านั้นแหละที่จะทำให้พี่นานาเนี่ยหายจากความกลัวกังวลแล้วจะรู้ปัญญามันจะเต็มที่ว่าเราจะรู้ว่าเออเราจะได้กล้าพิสูจน์ ว่าทำอะไรแล้วมันจะได้ชัด เราจะได้ระมัดระวังถูกด้วยครับแล้วเราก็รู้ได้บางสิ่งบางอย่างเราจะยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ว่าอย่างเงี้ยดีที่สุดแต่บางอย่างมันต้องประยุกต์ด้วยอันนี้คือความสำคัญที่เราจะต้องตรวจสอบด้วยนะครับฝากพี่นานาไปดูแล้วก็เรารู้หลักอยู่แล้วล่ะแต่ขาดอย่างเดียวจะกล้ารับในสิ่งใหม่หรือว่าจะปรับอยู่หยัดในสิ่งเก่าก็ได้อยู่ที่เรานะครับสำคัญที่ใจ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติ สมมุติว่าเราเป็นเชื้อราเนี่ยค่ะ
ครับ
สมมุติว่าเราเป็นเชื้อรา เอ่อ แล้วเราสามารถทานถั่ว ถั่วเขียว ถั่วขาว ถ ถั่วลูกไก่ได้ไหมคะ?
อันนี้ก็เป็นความที่เราอยู่แล้วว่าถ้าเราทานแล้วเนี่ยอย่าไปคิดว่าเขาถั่วมันต้องเป็นเชื้อรานะมันก็จะเป็นแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้มันพิสูจน์ได้หมดนะครับแต่สำคัญแล้วเราพิสูจน์ได้เราก็กินจากน้อยไปก็ได้ถ้าเราไม่มั่นใจแต่ผมก็เคยนะผมก็ไม่เคยไม่เคยเป็นอาการเชื้อราแต่ผมเคยเป็นตรงอื่นผมยังเคยใช้ยาทาเลย
ค่ะ
เพราะผมลองใช้วิธีแบบนี้แล้วไม่หาย
อ๋อ
ผมกล้าลองใช้ดูเลยก็ปรากฏว่าก็ดีขึ้นแล้วผมก็ปรับเลย ปรับมาอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมไม่ได้ไม่กล้าไม่ลอง ก็กล้าลองแต่ส่วนตัวผมนะในความคิดของผมที่ผมทำแล้วประสบผลความสำเร็จที่เห็นเท่านั้นเองครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้มาเติมเต็มกันอยู่นะกล้าได้กล้าจะปรับก็ปรับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่ากลัวครับผม
ค่ะน้องนานาต้องกล้านะคะ ต้องกล้าลองคือไม่ต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ นี่ก็เป็นกิเลสตัวหนึ่งนะคะ ตัวยึดมั่นถือมั่น <laughs> เดี๋ยววันนี้เราล้างกิเลสรักษาโรคเดี๋ยวยังมีน้องขวัญนะคะจะมาช่วยตอบคำถามด้วยค่ะเชิญค่ะ
อ่าเท่าที่ขวัญฟังผื่นนี่เป็นที่หัวใช่ไหม
เป็น เป็นหมดเลยค่ะตรงนี้ เป็นตรง ตรงหน้าผาก แล้วก็ตรงไรผม อย่างงี้ แล้วก็ข้างหลังอะค่ะ เป็น เป็นใหญ่
เป็น
ใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ตุ่มๆใช่ไหม
เป็นตุ่ม ๆ ค่ะ แล้วก็คือก่อนหน้านี้อะค่ะ ที่หน้าเนี่ยค่ะ ทั้งหน้าเลยเป็น ผ เป็นแบบ เหมือน เหมือนผดขึ้นเต็มหน้าเลย แล้วก็ตรงหน้านี้ยุบไปแล้ว แต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่ยอมหายไปอะค่ะ เราก็ไม่ได้เร่งผลเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่า คือ คือคิดว่า เออ เดี๋ยวมันก็หายน่ะ ทำใจสบาย ๆ แต่ว่า โอ๊ย ทำไมมันยังไม่หายไป จะ สอง เดือนแล้วเนาะ เหลืออีกนิดเดียว เอง
แล้วโดยรวมเป็นไงบ้างโดยรวมร่างกายโดยรวมร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่มีผื่นขึ้นโดยรวมร่างกายสบายดีไหม
เออ ร่างกายหนูไม่ค่อยมีแรงค่ะ เพราะว่าหนู ช่วง ช่วงประมาณ สิบ วันเนี้ย ทานถั่วน้อยลงนะคะ เพราะว่าเดินทางอะค่ะ
อืม จริงๆถ้าเท่าที่ฟังเนี่ย มันไม่ใช่โรคเชื้อรานะคะเท่าที่ขวัญฟังคือขวัญอยู่ด้านผิวหนังอะเนาะเท่าที่ฟังไม่ใช่เชื้อราหรอกแต่จริงๆก็ยินดีด้วยแหละที่มันเป็นผื่น
ค่ะ
<laughs> เพราะถ้าไม่เป็นผื่นเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างใน พอไปอยู่ข้างในไม่รู้จะพามันออกยังไง แต่มันน่ะออกมาให้เห็นด้วยตาเปล่าเราสามารถมองเห็นได้ จริงๆถ้าเราไปใช้ยาเชื้อรา มันถ้าเป็นทางแผนปัจจุบันมันก็จะดีตรงที่บางครั้งมันจะยุบลง แต่ในบางครั้งมันก็จะไม่ยุบลง มันใช้ยาผิดประเภทเพราะมันไม่ใช่เชื้อรา อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวกินแรงเนี่ยน่าจะมาจากความกังวลเห็นไหมนับเดือนนี้สองเดือนแล้วนะ เราก็ไม่เร่งผลหรอกแต่นี่สองเดือนแล้วนะ <laughs> มันเหมือนกับในในทำไมนานจังวะนี่สองเดือนแล้วนะทำไมยังไม่ยุบอะไรเงี้ย จริงๆสิ่งที่ควรทำคือใจเราต่างหากว่าเราไปกังวลอะไรกับมันอย่างขวัญเนี่ยบอกเลยว่าวันวันหนึ่งบางทีก็ขึ้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออแต่ขวัญก็ยินดีนะเออขอบคุณนะที่บอกออกมาให้เห็น ขอบคุณผื่นคันอ่ะเออเธอคันแสดงว่าข้างในมันมีพลังงานที่สะสมอยู่เราก็มีหน้าที่ช่วยเขาเอาออกช่วยเขาระบายพิษไม่ว่าจะเป็นดีท็อกบ้างกัวซาบ้างหรือพอกอะไรอย่างเงี้ยเรามีหน้าที่ช่วยเขาเราไม่ได้มีหน้าที่ไปซ้ำเติมเขาด้วยการเร่งเขา
อืม ค่ะ
<laughs> แต่ส่วนใหญ่คนเนี่ยจะวางเป้าหมายการรักษาโรคว่าต้องหาย แต่คนเนี่ยน้อยมากที่จะวางความ เป้าหมายว่า ต้องสบายใจแม้โรคไม่หาย คนจะวางเป้าหมายนี้น้อยมากว่าคือความสบายใจแม้โรคไม่หายแต่ถ้าไปตั้งเป้าแล้วหาย อันนี้จะทุกข์แน่ๆ เพราะบางอย่างบางอาการเนี่ยมันไม่หายแต่มันดีขึ้นไหมดีขึ้นแต่บางอาการก็หายดังนั้นเนี่ยไอ้ผื่นคันที่ออกมาให้เห็นเนี่ยต้องยินดีเลยแหละพี่นานาต้องยินดีเลยว่าโอ้โหต้องขอบคุณมากเลยที่ออกมาให้เราเห็นด้วยตานั่นมันถึงมันแสดงว่ามันง่ายต่อการที่จะดูแล แต่ถ้ามันไม่ออกมันจะไปอยู่ที่หัวใจมันจะไปอยู่ที่ตับมันจะไปอยู่ที่ใจสั่นเพราะมันจะไปบีบทำให้กล้ามเนื้อเกร็งตัวดันออกไปทางกระแสเลือดหัวใจก็เต้นทำงานหนัก หรือจะไปออกที่ไตจะออกที่ตับเอาไหมให้มันไปออกข้างใน
ไม่เอาค่ะ
เออ <laughs> ทั้งนั้น ก่อนนึงบอกไงว่าให้คิดมุมว่าเออดีเหมือนกันที่มันออกมาข้างนอก คันเราก็ยังใช้เขาเรียกว่าใช้น้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นชุบน้ำแล้วก็โพกหัว พอกถอนพิษ
อืม
เนี่ย
ไม่คันน่ะค่ะ แต่ไม่คันแต่ว่ามันเป็น
เออไม่
มันเป็นเม็ดเหมือนเม็ดสิว แต่ว่า แล้วมันก็เป็นเม็ดใหญ่ ๆ แล้วมัน พอโดนแล้วมันก็เจ็บน่ะค่ะ
อ๋อแสดงว่าดีมากเลยที่มันไม่คัน <laughs> เราจะได้ไม่ต้องเกาไง ทีนี้พอมันไม่คันเนี่ยก็ดีอีกระดับหนึ่งทีนี้พี่นานามีหน้าที่ช่วยเขาให้เขาไปออกตรงอื่น เช่นแทนที่เขาจะมาออกตรงนี้ใช่ไหมบางทีเราเครียดมากเรากังวลเนี่ยหัวมันจะร้อน
ค่ะ
พอหัวจะร้อนมันจะต้องดันออก มันจะต้องดันออกแต่พี่นานามีหน้าที่ช่วยให้เขาไปออกทางอื่นเช่นออกทางดีท็อก ออกทางกัวซา เออออกทางอ่าพอกทาให้เขาไปออกทางอื่นอย่างขวัญเนี่ยเวลาเวลามีผื่นขึ้นเนี่ยขวัญรู้เลยว่ามันมีพลังงานส่วนเกินขวัญก็ยิ้มเลยว่าเออเออดีเหมือนกันขวัญก็จะได้ปรับสมดุลของขวัญนี่ไหมนี่คือถ้าเรา ถ้าเราเขาเรียกว่าถ้าเราสบายใจเนี่ยเราจะไม่กลัวไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราไม่สบายใจเพราะว่ามันอยู่นาน มันอยู่นานนี่แสดงว่า เขาให้เราล้างใจนะแต่เราล้างใจไม่ได้
เราเลข เออ
<laughs> มันก็เลยต้องอยู่นาน เฮ้ยฉันมาเพื่อให้เธอเห็นว่าเธอกังวลเปล่าแต่เธอก็ไม่ได้ล้างความกังวลเธอก็จะไปจัดการแต่ตุ่มไง มันก็เลยอยู่นาน เพราะว่าเราล้างใจยังไม่ได้ คุณนานาต้องมาฝึก คิดบวกอ่ะเขาเรียกว่าคิดคิดให้ถูกทางให้ถูกพุทธถ้าคิดแล้วทุกข์แสดงว่าอันนั้นผิดทางพุทธมันไม่เบิกบานแต่ถ้าคิดแบบเออเออดีเหมือนกันนะอยู่นานเออก็ดีเหมือนกันฉันได้รู้ว่าเออมันทุกข์นานฉันจะได้มาบอกหมู่ว่าเออมันยังทุกข์อยู่นะอะไรเงี้ยฉันจะได้ช่วยหมู่อย่างเงี้ย หลายๆคนที่ที่พี่น้องจิตอาสาเราก็เป็นนะคะบางทีก็คันตรงนู้นคันตรงนี้อะไรเงี้ยบางทีกินน้ำถ่านบางทีอ่ะมันไปซับพลังงานกรดและพลังงานความร้อนมันก็จะดันออก พอดันออกโอ้มันเจ็บบางทีขวัญก็เจ็บหัวนะบางทีอ่ะบางทีใช้หัวมากๆหรือบางทีเรามีกิเลสช่วงสู้กับกิเลสมันก็จะปวดหัวเราก็จะช่วยเขาออกไปทุกทิศทุกทางอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะสนุกกับอาการที่เป็นผื่นนี่แหละแม้ว่ามันจะไม่หายแต่ก็เออดีเหมือนกันไม่หายแล้วสบายใจได้แล้วจะทำไมอะไรเงี้ยเราสบายใจได้ในทุกๆเรื่องแม้โรคไม่หายเนี่ยโอ้สุดยอดของของฝีมือแล้วพี่นานาก้าวมาถึงจุดนี้ให้ได้ว่า แม้ผื่นคันไม่หายแต่มันไม่คันหัวใจอ่ะ <laughs> ทีนี้ส่วนผื่นคันพี่นานาก็ช่วยเขาระบายพิษแล้วกันนะคะกินน้ำถ่านบ้างนะกินน้ำสมุนไพรหรือทาไปไม่หายก็ช่างฉันมีหน้าที่ปรับสมดุลส่วนเธอหายไม่หายเป็นเรื่องของเธออะไรอย่างเงี้ยเออก็แล้วแต่เธอแต่ฉันมีหน้าที่ล้างใจด้วยแล้วก็ปรับสมดุลด้วยอย่างเงี้ยไม่รู้พี่นานานึกออกไหม <laughs> ลองได้ทุกเรื่องอ่ะ
เนาะความ ความกลัวความกลัวเป็นกิเลสตัวหนึ่งนะ
ใช่
ถ้าเราจะลดรักษาโรคเนี่ยเราก็มาลดกิเลสลดกิเลสลดความกลัวดูว่าเราควรจะทำยังไงนะที่ความกลัวมันจะลดลงได้ หรือว่าพอเอ่อเรามีวิธีการอย่างเช่นการตั้งศีลอย่างไรที่จะทำให้ตัวยึดของเราในเรื่องของความกลัวเนี่ยมันมีมากอยู่เนี่ยมันมีขั้นตอนหรือวิธีการอย่างไรอันเนี้ยเดี๋ยวยังมีพี่น้องท่านอื่นรอที่จะตอบคำถามอันนี้กับคุณนานาอยู่นะคะขอเรียนเชิญพี่นิดหน่อยเลยค่ะ
คารวะอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ นาจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับนานาค่ะ เคยเป็นเหมือนกัน เรื่องผื่นเนี่ยนะคะ เคยเป็นผื่นที่หน้าเหมือนกันค่ะ แล้วก็โอ้เรารู้วิธีการแพทย์วิถีธรรมใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีการแพทย์วิถีธรรมไป ใช้พอกหน้าเมื่อตอนนั้นจำได้ว่าใช้พอกหน้า มีพวกผงถ่าน มีดินสอพองนี่แหละค่ะ ก็แล้วก็มีน้ำสกัดอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเรามีอุปกรณ์ที่ที่ดีแล้วแหละในการดูแลไป แต่ว่าดูแลไประยะหนึ่งแล้วมันไม่หาย ทีนี้ก็มีโอกาสได้ได้คุยกับอาจารย์หมอเขียวนะคะ อาจารย์หมอเขียวก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของผู้อื่นที่ท่านเคยมีอาการแบบนี้ อาจารย์พูดไปหลายท่านเลยค่ะ อ่า ท่านนี้ใช้แบบนี้ ท่านนี้ใช้แบบนี้ หลายวิธีการมากเลย ก็เลยถามอาจารย์ว่า แล้วอาจารย์จะให้เลือกวิธีไหน อ่า อาจารย์บอกมาตั้งหลายวิธี อาจารย์ตอบมาอย่างนี้ค่ะ อาจารย์ตอบมาว่า ถ้าวิบากดีก็จะหยิบถูก ถ้ามีวิบากดีก็จะหยิบหรือเลือกวิธีการ มาใช้ได้ถูก แปลว่ามันไม่ได้อยู่ที่วิธีการอย่างเดียวแล้ว มันอยู่ที่วิบากดีร้ายของเรา ที่เราเคยทำมานะคะ ก็เลย มาคิดว่า ถ้าวิบากดีเนี่ย เราทำสิ่งใดมาเราก็ทำผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ เราทำผ่านมาแล้ว ดังนั้นมันไปแก้คืนก็ไม่ได้หรอก อ่า เพราะว่า เราจะทำดีมากหรือว่าทำดีน้อย มีวิบากดีหรือวิบากร้ายที่จะส่งผลตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราเคยทำมาแล้ว ดังนั้นก็เลย อ่า บอกว่า อ่า งั้นรู้แล้วว่าจะใช้วิธีไหน ก็ใช้วิธีเดิมเลยค่ะ ใช้วิธีเดิม เพราะว่าอุปกรณ์เรามีแล้วไงคะ อาจารย์บอกว่าถ้าวิบากดีก็จะหยิบถูก รู้สึกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นวิธีการแล้ว อยู่ที่วิบากนะคะ อยู่ที่วิบาก เราก็เลยใช้วิธีเดิมต่อ แล้วมันก็หายนะคะ ตอนนั้นน่ะ อ่า วางใจยังไงก็คือ ก็คิดว่า วิบากดีร้ายที่เราเคยทำมาน่ะ มันก็ผ่านไปแล้ว อ่า เรา เราแก้ไขที่ผ่านมาไม่ได้ แต่ถ้า อ่า ปัจจุบันเราก็ทำดี ทำดี อ่า เท่าที่เราสามารถจะทำได้นี่แหละ ถ้าเรารู้ว่าอันไหนคือสิ่งที่ดี เราก็ เราก็ทำดีนั้น ก็เลยวาง อ่า คิดแบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำมาแล้ว แล้วก็ยินดียอมรับ มันหายไปก็เลยคิด คิดถึงว่าจริงๆวิธีรักษาโรคที่เราใช้วัตถุเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยที่เราใช้วัตถุมันมีวิบากดีร้ายมากำกับด้วย ว่าเราจะหยิบผิดหรือหยิบถูก ดังนั้นสิ่งที่เราทำอยู่มันอาจจะถูกอยู่แหละ หมายถึงว่ามันช่วยระบายพิษอะไรให้เราได้อยู่ แต่ถ้าวิบากร้ายกำลังส่งผล มันก็อาจจะมันก็จะไม่ได้แสดงผลว่ามันหาย แต่วิบากดีมาเนี่ย เราเลือกวิธีเดิมมาแหละ วิบากดีมามันก็จะหายได้ แต่สิ่งที่เราต้องทำทีนี้ สิ่งที่เราต้องทำเราก็คือเราทำการระบายพิษจากร่างกายของเรา ตามวิธีที่เรามีองค์ประกอบเหตุปัจจัยให้เราทำได้นะคะ มีอุปกรณ์อะไรอยู่ อย่างนี้เราก็ใช้สิ่งที่เรามีนั้นทำ มันไม่หายอ่ะ มันไม่หายตอนนี้ เราก็ทำไปเรื่อยๆไง เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงวิบากดีหรือวิบากร้ายใช่ไหมคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม
เท่าที่จะเป็นไปได้เท่านั้นเอง ตอนนี้เราต้องขอบคุณที่เขาไม่ทำให้เราทุกข์มาก บางคนน่ะเขาคันจนเขาอยากฆ่าตัวตายเลยนะนานา บางคนเวลามีอาการคันนะคะ นี่ท่านยิ่งรับร้ายกว่าเรานะ เราก็เพียงมีผื่นขึ้นใช่ไหม มันไม่คัน เอออาจจะเวลาไปโดนแล้วเจ็บบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่เราต้องขอบคุณนะ เขาปราณีเราอยู่นะเนี่ย แล้วก็ขอบคุณที่เวลาเราเกิดโรคอะไรขึ้นมานี่เราสามารถขอบคุณเขาได้ตรงที่ว่าเราได้ชดใช้นั่นแหละ เราเป็นหนี้เราได้มีโอกาสทยอยใช้หนี้นะเนี่ยทยอยใช้มันก็จะหมดไป เราก็จะโชคดีขึ้น เราก็จะขอบคุณความเจ็บป่วยได้อย่างจริงใจด้วย แล้วเราก็ทำการปฏิบัติดูแลร่างกายตามตาม วัตถุด้านวัตถุใช่ไหมคะ ตามยาเม็ดหลัก ยาเม็ดเสริมเนี่ย เราก็ทำทำเท่าที่เราจะทำได้นั่นแหละ ระบายพิษน่ะมันก็มีหลายช่องทาง มันมีผลกระทบด้วยกันหมดเลยค่ะ การสวนล้างลำไส้ใหญ่ การกัวซา บางทีเราเป็นผื่นที่หน้า แล้วกัวซาหลังมันก็ยังจะช่วยได้เลยค่ะ ถ้าวิบากดีมานะ <laughs> ก็จะช่วยได้ แล้วก็ทำการระบายพิษในเหตุตามตามที่เราสามารถจะทำได้ อาหารการออกกำลังกายนี่กดจุลมปราณก็ยังจะช่วยได้เลยค่ะ เราเราก็ทำไปตามที่เราจะดูแลสุขภาพของเราเต็มที่นั่นแหละ ผลมันจะเป็นอย่างไรปล่อยให้วิบากดีร้ายเขาสังเคราะห์กันเลย เพราะเราเราดูแลเต็มที่แล้ว นะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณนานา
อ๋อนี่
เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้คำตอบ <laughs> ได้คำตอบไปเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
จริงๆไม่ว่า เอ่อในการรักษาด้วยวิธีใดก็ตามแต่นะคะ มันยังมีในเรื่องของวิบากดีร้ายมาเกี่ยวข้องด้วย ว่าจะทำให้เราหายจากโรคหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเราเอาใจของเราเนี่ยค่ะ ไปผูกอยู่กับความกลัว กลัวว่ามันจะไม่หายกลัวว่าทำอันนี้แล้วมันจะเอ่อไม่ดีหรือเป็นหนักขึ้นอะไรก็ตามแต่เนี่ยค่ะ โดยเราลืมคำนึงไปถึงว่ามันมีเรื่องของวิบากดีร้าย มันก็กลายเป็นไปซ้ำเติมผู้หญิงพยายามจะบอกว่า ไอ้สิ่งที่เรากลัวทั้งหมดอ่ะมันไม่มีตัวตนจริง เราไปกลัวในสิ่งที่มันไม่มีตัวตนเพราะของแท้มันคือวิบากดีร้าย ของแท้คือวิบากดีร้ายเราจึงควรที่จะ มาทำใจของเราเนี่ย ให้มันเอ่อปราศจากกิเลสต่างๆและเราคุยกันมาทั้งหมดในเรื่องของการลดกิเลสรักษาโรคเนี่ย เราคุยที่เรื่องวิธีการที่จะทำให้ไอ้กิเลสความอยากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราเนี่ยมันมีวิธีการต่างๆนานาที่นำมาใช้ในการพิจารณานำไปปฏิบัติให้เรานั้นเอ่อคลายความยึดมั่นถือมั่นที่ผิดๆที่เป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเราออกจากใจของเรา ถ้าเมื่อไหร่เราทำตรงนั้นได้ ต่อให้เรามีวิบากร้ายถาโถมเข้ามา เราก็มีวิบากดีจากการที่เราสามารถที่จะพิจารณาถึงอะไรที่มันเป็นโทษเป็นประโยชน์ได้ถูกต้องถูกตรงแล้วอ่ะทำใจที่ไร้ทุกข์ได้แล้วอ่ะวิบากร้ายมันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วนะคะ ทุกอย่างก็อยู่ที่ใจของคุณนานาเอง คุณนานาจะแบกรับ ทำทุกข์ทับถมตนทำใจให้มันมีทุกข์เต็มไปหมดแล้วโรคก็ไม่หายหรือจะทำตรงกันข้ามใจไร้ทุกข์ใจดีงามกล้าเผชิญกับความจริงกับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเราพร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน ทำบุญกุศล รอไว้ เมื่อไหร่วิบากดีส่งผลนำวิบากร้ายเมื่อนั้นเราก็จะ ทุเลาจากโรคหายจากโรคได้เอง วันนี้หญิงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนานานะคะแล้วก็หวังว่าลองนำวิธีการต่างๆที่พี่น้องนำเสนอมาลองไปปฏิบัติดูแล้วได้ผลเป็นเช่นไรก็นำกลับเข้ามาคุยกันในรายการสายด่วนให้ทราบถึงความคืบหน้าหรือจะมาปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรกันอีกทีนึงได้ในคราวหน้านะคะ